ปลาไหลมอเร่หรืออีกชื่อหนึ่งหลายคนเรียกว่าปลาหลอดหินมีรูปร่างเรียวยาวเหมือนงูโดยมีจุดเด่นร่วมกันคือมีส่วนปากที่แหลมไม่มีเกล็ดแต่มีหนังหนาและเมือกที่ลื่น เหงือกของปลาไหลมอเร่เป็นเพียงรูเล็กๆอยู่ข้างครีบอกเลยต้องอ้าปากช่วยหายใจเกือบตลอดเวลาคล้ายกับการอ้าปากขู่ ปกติแล้วปลาไหลมอเร่ออกหากินในเวลากลางคืนโดยการล่าเหยื่อด้วยการใช้ประสาทสัมผัสทางกลิ่นปลาไหลมอเร่จะอาศัยอยู่ตามโพรงหินหรือซอกปะการังแนวปะการังโดยยื่นมาเฉพาะหัวที่โผล่ออกมาของความยาวลำตัวพร้อมกับอ้าปากส่ายหัวเพื่อป้องกันถิ่นที่อยู่อาศัยและหาเหยื่อที่จะออกมาว่ายน้ำนั้นจะเป็นช่วงเวลากลางคืนในการหาอาหาร ปลาไหลมอเร่มีกรามที่แข็งแรงและฟันที่แหลมคมถึงแม้จะมีหน้าตาที่น่ากลัวแต่ไม่ใช่เป็นปลาที่ดุร้ายและในทางกลับกันปลาไหลมอเร่เป็นปลาที่รักสงบแต่จะจู่โจมใส่ผู้บุกรุกโดยหลายครั้งที่นักประดาน้ำเผลอไปรบกวนโดยไม่ได้ตั้งใจก็อาจถูกกัดแผลเวอะถึงขั้นนิ้วขาดได้เพราะฟันที่แหลมคมและการกัดไม่ปล่อยและอีกช่วงเวลาที่ปลาไหลมอเร่จะดุร้ายคือในช่วงฤดูผสมพันธุ์นั่นเองปลาไหลมอเร่เป็นปลาที่สามารถเปลี่ยนเพศได้โดยจะเป็นตัวผู้ในช่วงแรกและจะเปลี่ยนเป็นตัวเมียในช่วงหลังการผสมพันธุ์ตัวผู้จะรัดตัวเมียโดยมักจะมีตัวผู้สองตัวผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวเดียวในช่วงเวลาเดียวกันโดยทั้งสองเพศจะปล่อยไข่และสเปิร์มออกมาผสมกันและหลังจากปฏิสนธิลูกปลาจะมีรูปร่างพิเศษเรียกว่าเลปโตเซพาลัสซึ่งมีลักษณะใสคล้ายใบไม้และจะล่องลอยไปตามกระแสน้ำประมาณแปดเดือนก่อนลงสู่พื้นกลายเป็นปลาไหลมอเร่แบบที่เราเห็นซึ่งใช้เวลาประมาณสามปี